อืมอืมอืมมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย combo ว่ะ โอ้โหผมนี่มันเก่งจริงๆ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Solo Leveling นะครับผมและวันนี้เราจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Shadow Lord Solo Leveling นะครับผมโดยเกมนี้จะเป็นเกมที่ คล้ายๆ Solo Leveling หรือว่าเอาง่ายๆคือเหมือนเลยแหละนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Solo Leveling นะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Solo Leveling เป็นมังงะจากเกาหลีที่ค่อนข้างโด่งดังนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก่อนที่จะนำมาเป็นมังงะเคยเป็นนิยายมาก่อน และนิยายเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์จากไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่จะไปหาอ่านนะครับผมก็สามารถ หาได้จากเว็บนะครับตอนนี้ในเว็บมีลงถึงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผม โดยตอนล่าสุดเนี่ยจะไม่มีการลงแล้วนะครับเพราะว่าทางบริษัท Kakao Page Corp นะครับได้ทำการประกาศลิขสิทธิ์ของมังงะเรื่องนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ หาอ่านนะก็ไปแนะนำให้ไปซื้อนะครับโอเคผมว่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า let's go อ่ะ ขั้นแรกก็เดิน นี่คืออะไร ฟัน อือมาดิ โดยพระเอกของเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าซงจินวูนะครับ ส่วนเนื้อหาอะไรต่างๆผมก็จะไม่ spoil กันแล้วกันเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยดูไปหาดูเองนะครับ นี่ก็เป็น dash ใช่ไหม ลบเป็นไง ฮึบ อุ้ย เดี๋ยว มาดิมาดิมาดิ ลบ สองที อ๋อ โดดทุบนั่นเองนะครับ ปุ๊บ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  รอก่อนนี่เนี่ยทุบพื้นเป็นไงมาดิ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  สวย โอ้โห level up นะครับผม เดี๋ยวจะเหมือนแบบในมังงะไงมีการแบบเพิ่มเลเวลในตัวเองนะครับตันถึงร้อย โดยในมังงะเนี่ยครับก็จะมีเหมือนกับว่าให้เราเข้าไปใน gate นะครับเพื่อไปเคลียร์ dungeon อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ พระเอกเราเนี่ยเป็น hunter rank E นะครับเมื่อก่อนแต่ บอกเลยว่าหลังๆนี่ยังโหดนะครับ ไม่มีใครโหดเท่าพระเอกแล้วบอกเลยสุดจริงคือแบบพระเอกเข้าไปใน dungeon อะเคลียร์ dungeon rank แบบ สูงๆคนเดียวอะคิดดูคือแบบแต่ละคนเนี่ยมันต้องแบบ เคลียร์ dungeon เป็นทีมใช่ไหมแต่พระเอกเราเนี่ย เคลียร์คนเดียวนะครับเอาเป็นว่าทำไมถึงเคลียร์ได้คนเดียวก็ไม่ spoil แล้วกันนะหาพูดมาก อ๋ออย่างสวยเฮ้ยเดี๋ยวให้ตัวใหญ่ อืมอืมอืมมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคอมโบว่ะ โอ้โหผมนี่มันเก่งจริงๆ ไปครับผมด่านต่อไป เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเอาจริง ทุบพื้นไปดิฟัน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  อืมอืมอืม ตายไปดิ หลบ เอ้ยกดตีไม่ได้ เฮ้ยแต่ธนูเอาเออเอาธนูก่อน เอาตัวยิงไกลก่อนจังหวะนี้ สวย เกมนี้บอกเลยว่าเพิ่งเปิดให้ทดลองนะยังไม่มีแบบเปิดแบบจริงๆนะอยู่ในช่วงเบต้าอยู่นะครับ ให้เรามาลองเล่นได้แล้วก็สามารถติชมได้นะครับ โดด มาโดดกลับไม่โกงเป็นไงคอมโบเป็นไงไม่มีทางได้ชนะผมหรอก เอา เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ตายหรอ เออ อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันเบลุอย่าเบลุ มีมดด้วยเหมือนเบลุเลยอะ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเบลุเนี่ยท่านผู้ชมคงสงสัยว่าคือตัวอะไรนะครับผมมันก็คือเจ้า ตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่เป็นมดเนี่ยครับแต่ผมว่า ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้มันคล้ายมากเลยอะนะครับก็คือในมังงะเนี่ยเบลุคือ monster ที่แบบ อยู่ใน อยู่ในเกาะโคตรโหดเอาจริงเป็นมด แบบโหดจัดๆนะครับแต่ว่าในเกมนี่อะไรวะเนี่ย จะเอาเหรอ มาเป็นเงาของข้าดีๆอือ เดี๋ยวตายยากเลยใจเย็นเหลือเกิน มาเป็นเงาของข้าซะ อือจงเอา มันจะจงตื่นเลยจงตื่นเลย อุ๊ยตัวใหญ่พี่เบิ้ม แต่พี่เบิ้มอย่าให้ผมโดนคอมโบนะ คอมโบผมเรียบหมดอะ งัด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 นี่ไงคอมโบไปไง คอมโบไปดิ คอมโบแล้วก็งัดงัดงัดโอ้งัดไม่ได้ว่ะ อืม จบอย่างสวย ไป โอเคผมก็กลับมาที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะมีการ สุ่มของนะครับ ก็จะมีพวกดาบชุดเกราะแล้วก็หมวกครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตให้กับเรานะครับ แต่ ของที่ผมสุ่มมาแล้ว ผมกดตรงกระเป๋าไม่ได้ครับ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น ควรแก้ไขนะครับ ควรปรับปรุง ผมกดไม่ได้ทำไม นะครับ เอาเป็นว่าเราเล่นต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์เกรดมาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะไป ลุยถึงเกรดสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยวนะ ผมเจอเบลุของจริง ตัวโคตรใหญ่ แต่ผมน่าจะสู้ไหวแหละนะ นี่แหละ ตายไปดิ เฮ้ย ผมพอเดาออกแล้ว ก็คือ ไอตัวมดเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าไง พอตายแล้วมันจะ เหมือนสลามใน Minecraft อะนะ ก็คือตีตีตีแล้วสามารถย่อส่วนขนาดได้นะ ผมว่าไอตัวนี้น่าจะยากกว่า เราได้ตีแล้ว อ้าว ตายซะงั้น โอ้โห ผมต้องมาเจออะไรเนี่ย แล้วดูเลือดผมท่านผู้ชม ก็คือแบบ เกมนี้แบบอย่างเยอะอะ คืออะไรไม่รู้ ผมต้องรอดไปได้ ผมต้องรอดให้ไปให้ได้ ผมต้องรอดไปให้ได้ ยังไม่ถึงเกรดสุดท้ายเลย เอาจริงๆนะ หลบ ทุบพื้นไปดิ เอื้อ บ้าเอ้ย โอ้ใช้เพชรแล้วกัน จะเอาบ่อ หืม นี่เนี่ย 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 โดนคอมโบผมไปแล้วไง โดนคอมโบผมไปแล้วไง ยังไง แต่ไอ้ธนูนี่ก็ ยิงผมจังอะ ทุบ ไม่โดนอีก หืม สวย อะไรเนี่ย จะมาให้คะแนนเกมนี่เหรอ ผมให้สี่อะนะครับ ก็คือผมกดกระเป๋าไม่ได้ เอาจริงๆ เป็นไรไม่รู้ นะ คือถ้าผมกดกดกระเป๋าได้เนี่ยก็คือสามารถเพิ่มพลังชีวิตให้ผมได้นะ โดยการใส่เกราะและตัวนี้ตัวผู้หญิงเนี่ยคือตัวอะไร นะ ทำไมผมยังไม่ได้ใช้ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าบอกความรู้สึกในวันนี้นะครับก็ เกมนี้ภาพสวยนะครับแล้วก็ขอ ติอย่างหนึ่งก็คือ กระเป๋า นะครับผมติอยู่เรื่องเดียวนะครับทำไมผมเปิดกระเป๋าไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่คนอื่นมันเปิดได้ ผมงง นะครับแล้วก็อยากจะให้เกมนี้เนี่ย พัฒนาไปอีกโดยการ ทำเป็น story mode นะครับเหมือนแบบโหมดเนื้อเรื่องอ่ะเหมือนในมังงะอะไรประมาณนี้แบบ ตอนแรกมาซงจินวู rank E เข้าไปในรังซ้อนรังอะไรอย่างเงี้ยเป็น map รังซ้อนรังอ่ะเออ นะครับ ก็อยากจะให้ทำนะโอเคก็สำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วไม่มีอะไรมากแค่มารีวิวเฉยๆนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่ชอบกด dislike ไปได้เลยนะ สำหรับคลิปหน้าก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ